มาเบิ่งแตงเอ่อ แตงติดแฝดเนาะครับนี่จะเป็น จะเป็นดอกเอ่อ ดอกที่อยู่คอเดียวกันนะครับ เป็นดอกแฝดนะครับ ติดคู่นะครับ อ่า ก็บ่บ่ค่อยพ้อปานใดนะครับดอกที่ว่ามันติดคู่แบบนี้นะครับเพราะปกติมันจะติดดอกเดียวนะครับ หรือหรือไม่ก็ดอกดอกหนึ่งก็สิฝ่อนะครับ อ่าส่วนส่วนสองสองลูกนี้นะ เบิ่งเบิ่งแล้วนี่คือสวยทั้งคู่เลยนะครับนะ สวยทั้งคู่เลย แต่ลูกนี่จีเลี้ยวกว่านะครับ แต่ว่าน้อยนะครับ ถ้าถ้าถ้าจีเอาก็คือ จงไว้ลูกเดียวก็ได้นะครับ จงไว้ลูกเดียวมันมันจะใหญ่นะครับ ถ้าถ้าเอาไว้จั่งซี้ จะบ่จะบ่ใหญ่ดอกนะครับ ผมจะเอาลูกไว้ลูกหนึ่งเนาะซั่นนะผมก็จะเลือก เลือกลูกใดดี <laughs> เลือกบ่ถูกคือกันนะครับ โอ้ มันเสียดายทั้งคู่นะครับ ลูกนี้ลักษณะ มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับ น่าจะใหญ่กว่าลูกนี้นะครับ ลูกนี้ลักษณะมันมันจะบ่เหลี่ยมแล้วนะ แล้วก็เด็ดลูกนี้ออก ให้มันให้มัน ดูแลลูกเดียวนะครับ อันนี้ก็ไปแก้วป่นได้นะต้มแก้วป่นนะครับ